ไลค์มาส่งเลยจ้า เออ อุ้ยชามมาก จาก B Auto House ใช่ไหมคะคุณพี่ เออ นี่ทะเบียนทะเบียนทะเบียน อ่า นี่ให้ดูหมดทุกอย่างค่ะเธอ ดิฉันแบบไม่มีปกปิดนะคะ ซื้อถูกต้องตามกฎหมายค่ะเธอ <laughs> เธอทะเบียนเจ็ดหกหกสองจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแต่ว่าไม่ได้แนะนำให้ใครไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะ บอกก่อนนะคะ เออเดี๋ยวจะซื้อกันเองก็สุดแล้วแต่เลยเธอมาแล้วสวยมาก อ้ายสวยจนอยากร้องไห้อะเธอ คือในชีวิตหนึ่งมันต้องมีนะ <laughs> เอาไปใช่คนละคลิป เธอ มันสวยมาก สวยจนอยากร้องไห้ มันเหมือนตอนที่เราได้รถของเล่นครั้งแรกอะเธอ แต่นี่มันเป็นรถจริง เอาผ่านเอาใจนะคะ นี่มาจาก กรุงเทพมหานคร โอ้รถสไลด์สูงมากถึงว่าเขาถึงบอกว่าอะไรนะ ว่าเข้าไม่ได้ค่ะเธอ นี่ อ่านะคะ ก็มีคนคอยให้กำลังใจนี่
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
อ่าเหรอ <laughs> เอารถเธอเหรอ
ใช่ขอบคุณมากดีใจมาก
นี่ค่ะพี่เซลสองคนนะคะ นี่ดิฉันออกกับ
สวัสดีครับ
นี่พี่เบียร์แล้วก็พี่อะไรคะ
นุ่นค่ะ
พี่นุ่นกับพี่เบียร์นะคะ
ค่ะ
ก็เซ็นเอกสารกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอ ส่งมอบอย่างเป็นทางการ
เอ
นะคะ
อ เชิญเจ้าของรถคนแรกเลยครับ
เอา
สตาร์ทรถเลยครับ
เอาเหรอคะอ่าเดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ ตาสตาร์ละกันกับพี่เบียร์ช่วยช่วยน้องหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวให้พี่
ค่ะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นเอาลงให้
อ่า พี่นุ่นเอาลงให้ดีกว่านะคะไป
แล้วเดี๋ยวให้ต่อตรงไหนดีคะ
อ่าต่อเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ แต่ถอยหลังรบกวนถอยหลังเข้าตรงนี้เลยค่ะ ตรงกลางสวยๆเลยค่ะ อ่า แล้วเธอสวยไหมคะทุกคนคอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อยค่ะ
เจ็ดหกหกสอง
เออเจ็ดหกหกสอง
ไม่
แล้วก็ด้วยกำลังใจ จากพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะเธอ
สุดๆอ่ะคือพร้อมนะครับ
อยู่กันพร้อมหน้าและพร้อมตาทุกคนทุกหมู่เหล่า โอ้ยถังขยะ เออมันย้อนแสงนิดนึง ฉันจะพาเธอไปดูตรงที่มันไม่ย้อนแสงอะคุณ นี่ เออไม่มีเลิกนะคะ เลิกที่ดีคือเลิกสะดวก ไม่มีเลิกไม่มีวันพร้อมก็คือออกทันที นี่ค่ะเธอ สวย สวยจนอยากร้องไห้อะเธอ นะคะ เพื่อความสุขสบายของ พ่อแม่และครอบครัวรวมถึงตัวเราด้วย นะคะ เออ พระพุทธเจ้าบอกว่าผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข เราให้ความสุขกับพ่อแม่เราก็จะได้ความสุขคืนมานะคะ คนที่แบบกตัญญูรู้คุณก็จะมีแต่ความเจริญดิฉันเชื่อแบบนั้น ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่นั้นสุดแล้วแต่นะคะ ของแบบนี้มัน ห้ามกันไม่ได้นะคะนี่ค่ะ เอาผาดเอาใจคันใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของเรานะคะ ขอให้ช่วยเราแบบ ทำมาหากินนะคะ แล้วก็ได้รถมาแล้วก็ขอให้แบบมีเงินเข้ามาอีก เป็น หลักแสนหลักล้านนะคะเออ สวยเธอสวยจนอยากร้องไห้พูดอีกแล้ว <laughs> พูดซ้ำอีกแล้ว <laughs> สวยค่ะ ถูกใจอ่ะ
ต้องถอยเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขยับไปข้างหน้าแล้ว
ข้างลงข้างหลัง ขยับไปข้างหน้าเลยค่ะสวยไหมคะ
สุดๆเอาจริง่ไหมรถสวยมากแต่ว่าพี่แพรรี่สวยกว่า
อา
เออ
โอ้ยเข้าใจพูด โอเคค่อยหน้าไปส่งที่บุรีรัมย์หน่อย นี่ค่ะทุกคนขอแค่ถ่ายแค่นี้ก่อนนะคะขอถ่ายแค่นี้ก่อน
อุ้ยพอ พอแต่งแล้วแบบสวยมากเลยอ่ะ
อ่าทุกคน อ่ะต่อไปก็เป็นขั้นตอนวิธีการเจิมนะคะดิฉันก็รถทุกคันก็พ่อกับแม่เจิมตามเปิดประตู จะเป็นคนขับรถอะต้องเปิดประตูนะต่อไปนี้เออ ประตูไฟฟ้าด้วยนะคะ ฉ่ำๆอ่ะเชิญค่ะ คุณพ่อคุณแม่เชิญขึ้นไปเลย สองฝั่งเลยตามไปเปิดฝั่งนู้นด้วย ไม่ใช่ประตูไปนั่งประตูข้างหลังก็ได้มั้งไม่ต้องไปข้างหน้าหรอก เนี่ยเบาะเลยสองเบาะคู่กันเออ ไปอันนี้ไม่ใช่รถส่วนบุคคล <laughs> เออ โอ้ยข้างในหรูหรามากทุกคนอ่ะ
นานเลยสิ
ให้พร ให้พรลูกนะคะจริงๆก็เอารถแม่นั่งด้วยแหละแต่ก็อ่ะเดี๋ยวเผื่อลูกยืมไปใช้งาน
ได้เลย
อาจจะยืมใช้งานบ่อยหน่อย
เออ
<laughs> ไปหาหมอนะคะเอออ่ะก็เจิมให้ค่ะ เหมือนที่เคยเจิมอ่ะเอาพวงมาลัยให้พ่อแล้วกันให้พ่อก็ให้พรอ่ะไป เจิมไปจะให้พรแล้วก็ว่าไปนะคะ ก็ว่าไป
ให้ลูก มีกิจการ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ว่าจะทำสิ่งใด ก็ขอให้สมความ มุ่งมั่นปรารถนา พ่อก็รักพ่อแม่ก็รักลูกนะ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดูแลคุ้มครองลูกและคุ้มครองลูกด้วย
เดินทางปลอดภัยช่ำอ่าคุณแม่บ้างครับ คุณแม่สักนิดนึงอ้าวมาแล้ว มีคนมาเพิ่มแล้วสมาชิกอ่ะ เชิญค่ะ
ขอฝาก แม่และนางให้ปกป้องคุ้มครอง ลูกเดินทางปลอดภัยไม่ว่าจะ ขับไปแห่งหนตำบลใดขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ และขอให้ลูกมีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดไปเป็นที่พึ่งของพ่อของแม่ตลอดไปนะ
อ่าขอบคุณค่ะเพื่อให้แม่หายโรคหายภัยแล้วกันนะคะเดี๋ยวให้พ่อบุญธรรมกับแม่บุญธรรมบ้าง ให้พรหน่อยค่ะเจิมให้หน่อยนั่งเจิม รถคันนี้ โยมเจิมค่ะไม่ไม่มีพระเจิม
โอ้ยสุดยอดเลยแม่ นั่งแล้วแบบมีราศีมาก
เอาป้าเอาตรงนี้
เชิญค่ะ
ครับ
<laughs> เป็นเตี่ยแล้วไง
ป้าเอาข้างนอกดีกว่า
อันนี้เป็นพ่อบุญธรรมกับแม่บุญธรรมนะคะก็ ให้ท่านให้พรเราจะได้แบบ
โอ้ยพี่แพรรี่ดีมาก
กลับกลับพร้อมกันเลย
พ่อเชิญเลยค่ะ
ก็ขอให้ ไปไหนก็ขอให้มีแต่เงินทองไหลมาเทมาเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะ
ขอบพระคุณค่ะ
ทำอะไรก็หยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทองไหลมาเทมาให้ร่ำรวยโชคดีเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้เอาไว้หน้ารถ
มาขี้โคลนเต็มเลยอ่ะ <laughs> ฝนตก
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเราใช้งานเออเธอนี่แต่เดี๋ยวแม่ก็แอบเอาหลวงพ่อมาใส่อยู่ดีนะคะเตรียมได้เลยในกล่องนี้หนูแม่ต้องเอา เอาพระ
แม่ครับเราต้องใส่หลวงพ่อครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะได้ อันนี้กันนะคะถ่ายรูปถ่ายอะไร